ไม่ได้ยินเสียงหมาเข้ามาอีกแล้ว เด็กน้อยหลายหมากัดเด็กน้อยที่ว่าหมาวัดที่ว่า พระมาจากองค์ล่ะ
มา28องค์ ครับผมบ่มากครับผม
ผู้ใดให้เน้นกินข้าวกับบาปคือกันเด้ ไปหากินทางใด มันอดบ่ มื้อนี้จะคำ วันที่ 11 ฮะ 6 หรือ 7 รู้สึกว่าวันที่ 13 มั้งวันพระ เด็กน้อยเขามาฝึกไว้แต่วันหยุด หรืออาจจะเอาวันหยุดแทนวันพระติ
วันพระจะบอกว่า เอาเป็นวันพระ
เอาวันเสาร์เป็นวันพระบ่ ให้ประชุมกันติ เล็กน้อยผู้หญิง มาจากคนนั้น นับกันบ่ โอ้ย ไม่ตั้งหัวนับกลุ่มเอาไว้ติ
ผู้ชาย 23ผู้หญิง 23ผู้ชาย 15ครับ ส่วนผู้ปกครองที่มาแทนลูก ยังเช็คไม่ได้ครับผม
เอาผู้ปกครองมาแทนก็มีติ แทนจักเที่ยวก็นับไว้ได้แล้วว่ามันแทนทุกเสาร์ทุกเสาร์
ให้ลงเวลาเช็คครับผม
ต้องเช็คไว้เด้ นี่มีคนเสนอว่าจะให้ ทานตอน 11กับตอนเช้าอะไรจะดีล่ะ เล็กน้อยสันบ่ได้ทานอาหารบ่ได้ตอนเช้า กินบ่ได้ก็บ่กินซั่นตัว
ก็เจ้าเตรียมมานำอะไรหรอกของผู้ใดสันบ่ได้
เอามาเองแต่ว่าเอามาก็ใส่ กะละมังใส่กระทงคือเก่าเด้ ใส่กระทงทาน รู้จักไหมให้ใส่กระทงใบตอง ถ้าใครทานอาหารในวัดโอ้ยของวัดมันก็เลือกได้มีเยอะแยะ วันเดียว แต่พระไม่ฉัน6 วัน 7 วันก็ยังไม่เห็นตายหรอก เห็นคนดำริเฉยๆเอาความดำริของคนไม่ได้เลยหลวงพ่อว่า ความคิดของญาติโยมมัน เสริมไปด้วย โลกิยะ มันเข้าไปทางโลกอีกแล้ว อนุโลมอย่างโน้นอนุโลมอย่างนี้ไปไปมาๆก็ฉันปวดท้องขอฉัน2 ครั้ง ฉันเป็นโรคกระเพาะฉันขอฉัน2 ครั้ง <laughs> โรคอะไรหลวงปู่ก็ไม่ให้แล้ว อดเอามันก็เศร้าตัวหลวงปู่บอก เวลาจะออกพรรษาโรคกระเพาะผมหายแล้วหลวงปู่ แล้วมีหลวงปู่ นั่นเห็นว่าหลักกันเทือกก็แม่ครูบาอาจารย์ ไปกลัวเห็นไหมล่ะปิดหน้าปิดตาเป็นไม่ต้องกลัวเก็บไข้ได้ป่วย มันจะกลัวได้ยังไงมันจะหายได้ยังไงเก็บไข้ได้ป่วยเรามีความแก่หรือพูดเล่น เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่รู้ว่ามันเป็นธรรมดา เป็นธรรมะเอาดาไปใส่เฉยๆมันก็เลยเพี้ยนไป มีความแก่เป็นธรรมมีความเจ็บเป็นธรรมมีความตายเป็นธรรม ว่าธรรมดาเขาปีกไม่รู้อะไรเป็นธรรมดา ธรรมดาความจริง นั่น ใครจะไปห้ามได้ห้ามไม่ให้แก่ห้ามไม่ให้เจ็บเขาปิดไปอีก10 สั้นเศร้าสั้นมันก็แก่ขึ้นเก่าแล้ว ถึงเวลาเจ็บป่วยมันก็เจ็บอยู่เหมือนเดิมถึงเวลาตายมันก็ตายอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ทำท่ากระตือรือร้นบัดกินเหล้ากินยาเล่น เต้นแห้งเต้นกาเนี่ยมันชิบหายไว้ปวงคือชอบดีแท้ คือว่าห้าม ช่วยกัน รักษา พุทธบริษัทสี่ช่วยกันรักษา ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์รักษาพระพุทธศาสนา ภิกษุสมณเณร อุบาสกคือผู้ชายอุบาสิกาคือผู้หญิง นั่น เราเป็นผู้ชายก็รู้ว่าเป็นผู้ชายก็ช่วยรักษาเป็นผู้หญิง เห็นไหมล่ะเขาเล่นกันเล่นไปสิหรือโตขึ้นมาอีกนิดหน่อยจึงไปเล่นลองดู แล้วนี่เล่นทางศีลทางธรรมไปก่อน นั่น หลวงปู่เจ้าคุณวิริยังก็จะร้อยเท่าไหร่แล้ว บวชตั้งแต่12ตลอดทุกวันนี้ ก็ยังไม่เห็นเป็นไร มีแต่คนนิยมส่งเสริม สร้างสถานที่ ทำสมาธิทุกจังหวัด มีครูบาอาจารย์ออกตนญาติโยมผู้ได้ เกษียณแล้วฝักใฝ่ในศีลในธรรมให้เป็นตัวอย่าง ให้เป็นครูอยู่ที่สถานที่นั่นๆยกตัวอย่างอย่าง จังหวัดร้อยเอ็ดมีกี่แห่ง นั่นก็ครูบาอาจารย์ก็ถือศีลถือธรรมอยู่แล้วก็ช่วยเผยแผ่ช่วยพาทำสมาธิ ไม่ต้องไปสวดอะไรเยอะแยะสวดแค่พวกเราสวดแล้วก็ไปเน้นหนักภาคธรรมภาคปฏิบัติ รู้จักไหมคำว่าทำสมาธิเราเน้นกันอยู่นี่ดูใจดูใจแต่งใจรักษาใจที่พาทำทุกเช้าทุกเช้าคือการทำสมาธิหรือทำบุญ ถ้าจิตเป็นสมาธิจิตก็เป็นบุญแปลออกให้เยอะๆก็ได้คำเดียว เห็นไหมเวลา สอบนักธรรมตรีทำโททำเอกทำกระทู้ ยกหนังสือตัวเดียวให้ขยายออกได้เป็นเต็มหน้าหนังสือ นั่น เรียกว่า <coughs> ทางโลกเขาเรียกว่าอะไรทำวิทยานิพนธ์ นั่นก็ขยายความไปนั่งดูนกตัวเดียวก็ขยายออกได้หน้าหนังสือได้กี่หน้ากี่หน้าก็ได้ เพื่อให้คนมีปัญญา ศีลสมาธิ นั่น เอาปัญญาให้จิตนิ่งแล้วก็เกิดปัญญาจิตของคนมันไม่นิ่ง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ทำสมาธิคือทำให้จิตนิ่งจิตของคนมันกวัดแกว่งแสวงหาอะไรล่ะ ดูในตนเองดูสิตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้างวันนี้ นั่นเคยทำสมาธิสัก1 นาทีไหมล่ะ จะเห็นอะไรจะมีปัญญาอะไร นั่นก็บอกแล้วข้อใหญ่ๆฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงามนั่นจากมรดกเฝ้ามรดกอยู่นั่นแหละ <laughs> ถ้าไปคุกคีกับสวยงามจะไปคุกคีกับร่ำรวยตกมรดกใจ วันเสาร์เพื่อเป็นวันหยุดเรียนถ้าวันธรรมดา ถ้าวันพระไปถูกวันธรรมดาโรงเรียนก็ มาวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ได้มี <coughs> อุบายอันหนึ่งมานี่แหละโดยเฉพาะผู้ที่ ฝักใฝ่ในการสูตรการเรียนมันขาดโรงเรียนไม่ได้ ในกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาก็ยิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ตั้งขึ้นมาใหม่เรื่อย แล้วก็หันเหไปก็อยู่ในโลกอาศัยโลกแต่ก็ต้องมีธรรมเป็นเครื่องประคับประคองมีเส้นของศีลธรรม ข้ามเส้นไปไม่ได้ นั่นชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธต้อง รีบรักษาเนี่ย เวลาฟังพวกแม่ชีแม่ขาวไปสวดอนิจจาแปลเห็นไหมรีบเร่งขวนขวายก่อสร้างบุญกุศล สวดมนต์ไหว้พระ ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดจะทันให้ความตายมาถึงเข้าถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียวนั่น มาแปล ในหัวใจของเราฟังดูชัดๆเลย แต่มันไม่มีเวลาเป็นนักเรียนพอออกจากวัดไปก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็พยายามให้ทำตาม ถือศีล งดเล่น ไปเล่นก็ผิด ศีลแล้วจึงได้ห้ามเครื่องป้องกันไม่ให้เราเล่นก็คือให้ โทรศัพท์ฝากไว้บ้าน อดเอาจะตายหรือไม่ตาย ตาย อดใจได้เป็นพระนั่น กิเลสตายรู้จักไหมกิเลสตาย ฆ่าไม่บาปคือฆ่ากิเลสนั่นแหละเอามึงอยู่นี่เด้อโทรศัพท์มึงอยากเว้าก็เว้าอยู่เฮียนนี่เด้อ คือว่าเอาไปนั่น นั่นปัญญา ที่จะฆ่ากิเลส ก็ศีลก็บริสุทธิ์แล้วก็ได้นั่งสมาธิสิที่นี่ ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเอาโทรศัพท์งัดโทรศัพท์มาเล่น วิหารโลกเป็นเครื่องอยู่ของใจที่ไปแค่วันเดียวแค่นั้น เดือนหนึ่ง4 ครั้ง <laughs> เวลาเล่นก็ลองมันดูสิมันจะได้เต็มใจไหมมันได้อะไรล่ะทีนี้ ฮะได้แต่ความมัวเมาลุ่มหลงใช่ไหมดีไม่ดีเกิดติดนิสัยแล้วก็ไปหาปล้นหาจี้เหมือนใน โทรศัพท์นั่นแหละหาขโมย หาวิธียิงกันฆ่ากัน หรือบางคนไปหาผูกคอตายก็มี นะ ถามพ่อถามแม่ถามประวัติเขาเป็นอย่างเขาจะผูกคอตายเขาติดเกม นะ หลวงปู่ว่าอะไรทำอะไรคำนึงถึงความได้ ได้อย่างไร บ่คำนึงถึงว่าจะได้หรือเสีย ถ้าเขามาถือศีลมิแต่ได้มิแต่ได้ โอ้ยแนวใดไม่ได้คือบ่เฮ็ดเอา มันสนุกกว่าไหนโลกอันนี้ เอามาแข่งกันแม่ สนุกอยู่สนุกกินสนุกเล่นสนุกหัวสิหลวงปู่ไม่ได้อยู่ได้กินไม่ได้เล่นไม่ได้หัวสบายตัวบ่มักสบายคนเราชอบยุ่งนั่น ฟังที่มันชอบลงไปเอามาเถียงก็บอกสู่พระเจ้าดอก เถียงลงไปต่อกิเลส นี่ถ้าเกิดตายเกิดตายตกมนรกตลอดกับตลอดกันน่ะเดี๋ยวนี้ยังไข่เด้บุญเก่าเด้ เห็นพอเห็นบุญต้องตกมนรกคนทุกข์คนยากคนพิกลพิการบ้าใบ้บอดหนวกเห็นบ่ แข้งติดกันขาติดกันหลังติดกัน เป็นอภิกอัมพาตนู่น เกิดมาแล้วก็ได้ออกจากเฮี้ยนตะเกียก็มี ไปใส่มาใส่ก็ได้รู้จักว่าล่ะรู้จักว่าเป็นกฎของกรรมบ่ หรือเบิ่งเล่นเบิ่งมวนสิพวกน้องก็มาหากูก็จะเป็นคือกันจังซี่และก็เคยเป็นมาแล้วทุกคนผ่านมาหมดแล้วจึงได้มาภูมินี้ติดโถมนุษย์สาปฏิลาโภ นี่ภูมิของคนนี่ต้องเป็นมนุษย์ดิถ้าเป็นมนุษย์ต้องมีศีลธรรม นั่น ธรรมของมนุษย์ก็อย่างน้อยที่สุดพระไตรสรณคมสามศีลห้าบริบูรณ์ นั่น มันศีลนั้นพระในศีลแปดนั่นแหละจะยกจากคนเราขึ้นมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ธรรมธรรมของมนุษย์ทำให้คนเป็นมนุษย์ นั่น เทวดาอินทร์พรหมยม มาลากขึ้นไปโน่นสูงขึ้นไปโน่น ไปจากคนนั่นแหละ เอาตั้งใจอาราธนาศีลแปดพร้อมๆกัน
ลูกๆทุกคนนะครับที่มาปฏิบัติธรรมและผู้ปกครองที่มาปฏิบัติธรรมแทนลูกนะครับให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ อาราธนาศีลแปดพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ดังครับดัง ติสรเนนะสห อัฏฐสีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐสี